อ่ะหนูรายงานตัวหน่อย
หนึ่
หนูชื่อ
งชื่อ
เด็กหญิง
เด็กหญิง
เด็กหญิงอะไร
พลอย
พลอยอะไร ปุอะไร
ปีบูดีชาย
<laughs> ลูกแม่
บาบาน่ะ
ลูกแม่อะไร ลูกแม่
แม่
แอนอระ ดี ลูกพ่อ
พ่อแม่
ลูกพ่อบอย
พ่อเรา
ศิริชัย
จีจีแด
ใจ
ใจ
ใจเกินอะไร ใจเกินอะไร
พ่อแน่
ใจเกิน
พ่อแน่
ใจเกินร้อ
ใจเกินใจเกิ
ย ใจเกินอะไรลูก
น ใจเกินร้อ
ใจเกินร้อย
ย
พรุ่งนี้วันแม่แล้วค่ะ หนูจะได้หอมแม่ไหมเนี่ย แม่มาแม่ไม่ได้มาแม่อยู่ไหน ไม่รู้แม่ทำงานอยู่ แต่ว่าจะโทรหากันโอ้อย่าโยนค่ะ จะได้โทรหากันเองนะคะ
ได้
อุ้ยอ่ะปากปาก เอามาได้ไง เอาอ่ะเอาได้เลยได้เลย เอาถึงไหมอุ้ยไม่ทัน อู้ไปก่อนเลย เอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวให้ป้าส่งมาให้ใหม่ ส่งมาให้หน่อยค่ะ ส่งปากกว้างๆมาให้หนูหน่อย เฮ้ยดูก่อนดูก่อนดูก่อนยายดูให้ เอ เดี๋ยวเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาโอ้มาแล้วมาแล้วเดี๋ยวให้มาก่อนเดี๋ยวมาก่อนยายจะบอก เฮ้ย แม่เราไม่อยู่ตอนนี้เราก็ไหว้กันเราไหว้ทีหลังนะ เดี๋ยวยายจะเป็นคนดู ยายจะเป็นคนดูให้ มายังเดี๋ยว
มานำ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 
เออนำนำนำนะนำนำนำนะหน้ามันเหมือนว่า มีคนเก่งๆนะ
ปุ๊กเก่ง
อย่าเก่งใส่กันนะมันไม่ดีรู้ไหม มา ตัวอะไรตัวอะไรมายังมายังไหนได้ยายดูให้ก่อน อุ้ยยังไม่อ้าปากเลยอ้าปากยังไม่มาเลยเดี๋ยวสักครู่ เดี๋ยวได้ยายเป็นคนดูให้ เดี๋ยวยายเป็นคนตัดสินให้คนกลาง กดกดกด กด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  มายัง พรุ่งนี้วันพ่อพรุ่งนี้วันแม่วันไหนๆก็วันแม่วันพ่อไม่วันไหนๆเราก็รักเหมือนเดิมรักพ่อรักแม่รักพี่รักน้อง โอ้ขอโทษค่ะ ขอโทษค่ะ ไปแล้ว เดี๋ยวมายังเดี๋ยวยายดูก่อน เอ้าตอนนั้น ไปไหนนะ ตอนนั้นไปไหนนะ โดเร มาพูดอันนี้ให้ยายฟังหน่อยยายยังไม่เคยได้ฟังเลยเนี่ย มาพูดให้ยายฟังหน่อยยายจะให้ดูเลยนะยายจะให้ดูโทรศัพท์ถ้าใครมาพูดให้ยายฟังหน่อย
โอ๊ย
มา
ทำมันนะ ทุกใจจริง
สัมมานัก
ขา
อีหยังต่อ ไล่มน
กา
ยักษ์
ไว้ โอ้ย ตรงนี้
พี่ยายแล้วอะไรอีกต่อ
กัขาโอ้ยตรงนี้
จะได้ลงมน
ขา
เออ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  เออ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  เออ จมูกของ จมูกอะไร จมูกของข้า จมูกของข้า
นี่นะ ไปดูมวยกูของข้าหรอ
อ๋อไม่เอาหรอกค่ะไม่เอาจมูกของข้าหรอก จมูกของใครล่ะลูก เป็นจุก พอเต็มแล้ว โอ้โอ้โอ้เออ